สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Main Speedcube ของผมในปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเริ่มผมขอพูดถึง plan ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนเลยนะครับ ก็คือใน plan สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าปีหน้าเนี่ย ผมต้องการที่จะเพิ่มคอนเทนต์ของช่องนี้ให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้มีแค่รูบิกอย่างเดียวแล้วนะครับผม ก็อาจจะมีเช่นถ่าย vlog cast เกมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องการรีวิวรูบิกเทคนิคหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับรูบิกก็ยังจะมีอยู่นะครับในปีหน้านะ ก็สรุปโดยสั้นๆก็ผมอยากจะเพิ่มคอนเทนต์ของช่องนี้ให้มีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็แผนในปี สองพันยี่สิบสี่ เกี่ยวกับช่องนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ลูกแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ลูกแรกเป็น สองคูณสอง นะครับ ผมใช้เป็น แกน สองห้าหนึ่ง เอ็ม Pro นะครับผม ก็เป็นรูบิก สองคูณสอง ของทางแกนที่ออกมานานแล้วนะครับผม แต่ว่าคุณภาพกับ feeling ยังดีมากๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ลูกนี้ผมได้ทำการถ่ายคลิป unboxing แล้วก็รีวิวไว้แล้วนะครับผม ก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับรูบิกแกน สองห้าหนึ่ง เอ็ม Pro ลูกนี้นะครับ มาที่ สามคูณสาม นะครับ สามคูณสาม ผมใช้เป็น แกน สิบสอง Maglev ยู วี นะครับ ก็เป็นรูบิกแกน flagship ที่ออกมานานแล้ว แต่ว่าคุณภาพกับ feeling ยังดีอยู่เลยนะครับ แล้วก็ cuber ส่วนใหญ่ที่ใช้รูบิกแกนก็จะใช้ลูกนี้กันนะครับ เพราะว่า มันดีจริงๆนะครับ จนถึงปัจจุบันเลย อ้อแล้วก็ลูกนี้ผมใช้เป็น main ในรูบิก one hand ด้วยนะครับผมก็ใช้คู่กันเลยนะครับสำหรับสองมือนะ มาที่ สี่คูณสี่ นะครับ สี่คูณสี่ ผมใช้เป็น MoYu อ ศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม Magnetic Core นะครับ ก็เป็นรูบิกที่มีความลื่นมากๆ แล้วก็มีความ stable นะครับ เพราะว่ามันมี Magnetic Core นะครับ ทำให้มันเล่นสนุกมากขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับ สี่คูณสี่ ลูกนี้นะครับ ห้าคูณห้า ผมใช้เป็น Qiyi Walk ไฟว์ เอ็ม Magnetic Core นะครับ ก็เป็นรูบิก ห้าคูณห้า ของทาง Qiyi ที่ออกมา หลายปีแล้วนะครับผม แต่ว่า มันก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็คุณภาพก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รูบิกลูกนี้พอมี Magnetic Core ก็เล่นสะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับ Qiyi Walk ไฟว์ นะครับ มาที่ หกคูณหก นะครับ หกคูณหก ผมใช้เป็น MoYu Orchi ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม Magnetic Core นะครับ ก็เป็น หกคูณหก ที่มีความลื่นมากๆ แล้วก็มีความ stable นะครับ เพราะว่ามี Magnetic Core นะ แต่สำหรับผมก็ติดปัญหาอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือแถวเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ก็ต้องปรับตัวนะครับ เพราะว่าด้วยคุณภาพกับ feeling มันค่อนข้างที่จะดีนะครับ มาที่ เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ เจ็ดคูณเจ็ด ผมใช้เป็น Moyu Ofu ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ที่เป็น Magnetic Core นะครับ ก็ลูกนี้เหมือน หกคูณหก เลยครับ speed ดีแล้วก็มีความคุ้มง่ายนะครับ ก็ติดปัญหาเหมือนเดิมเลยก็คือแถวมันเล็กนะครับ เพราะลูกมันจะเล็กกว่าปกตินะครับผม ก็เนี่ยครับ ถ้าเทียบกับ ห้าคูณห้า ก็ใหญ่กว่านิดเดียวนะครับ ก็เลยต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าแถวมันเล็กนะครับผม มาที่ลูกต่อมาก็คือ Square One นะครับผม Square One ผมใช้เป็น เอ็ม จี ซี Square One นะครับ ที่เป็น Maglev ครับ ก็เป็น Square One ที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ถอดสปริงออก แล้วก็ใส่เป็น Maglev ของทาง Cubicle นะครับ ทำให้เสียงสปริงมันหายไป แล้วก็ลื่นมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เล่นสนุกมากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้แตะมันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังหยิบขึ้นมาเล่นอยู่นะครับ ก็สนุกดีนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ มาที่ลูกต่อมาก็คือ Pyramid นะครับผม Pyramid ผมใช้เป็นแกน Pyramid Enhanced ยู วี นะครับ ก็เป็นรูบิกที่ feeling ดีมากๆ แล้วก็คุณภาพดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือมันเข้ามือผมแล้วนะครับ ก็เล่นสนุกด้วยนะครับ รูบิกลูกนี้นะครับ ลูกต่อมาก็คือนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือแกน Skill Enhanced ยู วี Coated นะครับ ก็ผมเปลี่ยนจาก Moyu เอ็ม เอฟ เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็พอเปลี่ยนมาแล้วรู้สึกว่ามันคุณภาพต่างกันมากๆเลยนะ เพราะว่าลูกที่ผมใช้ก่อนหน้านี้มันออกมานานแล้ว แล้วก็มันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับ มันยังเป็น ball bearing อยู่เลย ส่วนลูกนี้ก็มีแม่เหล็กแล้วก็ปรับ จี เอส ได้นะครับ และผมมองว่าเป็นแกน Skill ที่ดีที่สุดสำหรับผมณตอนนี้แล้วนะครับ ก็ใช้ลูกนี้ไปยาวๆเลยนะครับสำหรับแกน Skill นะครับ มาที่ลูกต่อมาก็คือ Megaminx นะครับผม Megaminx ผมใช้เป็น วาย เจ ยูหู วี ทู เอ็ม นะครับ ก็เป็น Megaminx ที่ดีที่สุดสำหรับผมณตอนนี้แล้วนะครับ ด้วยเขาดีไซน์มาให้มันจับง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยมันสวนราคาไปเยอะเลยนะครับ คือคุณภาพมันดีมากๆจริงๆครับสำหรับรูบิกลูกนี้นะ แล้วก็ cuber top top ส่วนใหญ่ก็จะใช้รูบิกลูกนี้กันเพียบเลยนะครับ เพราะว่ามันดีมากๆจริงๆครับ ลูกสุดท้ายนะครับ ลูกสุดท้ายก็เป็น Qiyi Clock M นะครับผม ก็เป็น clock ที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าด้วยการที่เขาใส่แม่เหล็กทำให้มันไม่ค้างนั่นเองครับ ก็หมุนแล้วไปเลยนะครับ ก็เป็น clock ที่ดีที่สุดในตลาดเลย แล้วก็คุณภาพดีที่สุดเหมือนกันนะครับผมสำหรับ Qiyi Clock M นะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Main Speedcube ในปลายปี สองพันยี่สิบสาม ของผมนะครับ แล้วก็รวมถึงแผนในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมจะทำด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนะครับผมก็ฝากเหมือนเดิมครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันด้วยคอนเทนต์ที่มากมายแน่นอนนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับผม เจอกันปีหน้าครับ สวัสดีครับ